สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pleunjai Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เพลินก็จะพาเพื่อนๆมาทำ Red Velvet Cake เป็นเค้กที่สีแดงหน้าตาน่ารักเนื้อชุ่มฉ่ำด้วย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของตัวเค้กกันก่อนนะคะ น้ำมันพืช หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร แป้งเค้ก สองร้อยแปดสิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยยี่สิบห้า กรัม เบกกิ้งโซดา สามส่วนสี่ ช้อนชา ไข่ไก่เบอร์สอง แบบแยกไข่แดงและไข่ขาว สอง ฟอง ผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับ หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง เนยอุณหภูมิห้อง แปดสิบห้า กรัม บัตเตอร์มิลค์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีบัตเตอร์มิลค์ สามารถทำเองได้ โดยใช้นมสด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ผสมกับน้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง พักไว้ สามสิบ นาทีก่อนใช้งานค่ะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำส้มสายชู สามส่วนสี่ ช้อนชา สีผสมอาหารสีแดง สอง ช้อนชา หรือตามชอบ กลิ่นวานิลา สอง ช้อนชา มาดูในส่วนของตัวครีมชีสกันบ้างนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง สองร้อย กรัม เนยจืดอุณหภูมิห้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ครีมชีส สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เกลือเล็กน้อย และกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ นำแป้งเค้ก ผงโกโก้ เบกกิ้งโซดา และเกลือมาร่อนเข้าด้วยกัน เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี และให้แป้งเค้กฟูเบา เมื่อร่อนเสร็จแล้วพักไว้เลยค่ะ จากนั้นนำเนยและน้ำตาลมาตีให้พอเข้ากันค่ะ เทไข่แดงลงไป ตามด้วยน้ำมันพืช ตามด้วยกลิ่นวานิลา และน้ำส้มสายชู จากนั้นตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นำแป้งที่เตรียมไว้กับบัตเตอร์มิลค์ แบ่งใส่ส่วนผสมออกเป็นสองครั้งค่ะ เพื่อช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันดี และผสมง่ายขึ้นอีกด้วย เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เติมสีแดงลงไปตามใจชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราเติมสองช้อนชานะคะ เสร็จแล้วผสมให้เข้ากันและวางพักไว้ได้เลย จากนั้นนำไข่ขาวมาตีจนตั้งยอดค่ะ เทใส่แป้งที่ผสมไว้ได้เลย ค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือให้เข้ากันนะคะ แบ่งเทใส่พิมพ์ขนาด สอง ปอนด์ให้เท่าๆกันเลยค่ะ วอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา เป็นเวลา สิบห้า นาที แล้วนำเข้าอบ เปิดไฟบนล่าง อบประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง นาทีค่ะ พักไว้ให้เนื้อเค้กเย็นสักครู่นะคะ เมื่อเย็นตัวแล้ว ให้ตัดหน้าเค้กที่นูนออก แต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราจะนำส่วนนี้มาตกแต่งเค้กในภายหลังค่ะ เรามาทำตัวครีมชีสกันต่อเลย นำครีมชีสอุณหภูมิห้องมาตีให้คลายตัวค่ะ เติมเนยลงไป ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ตีต่อจนเข้ากันค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไป ตามด้วยเกลือเล็กน้อย แล้วตีต่อประมาณหนึ่งนาทีค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำตัวเค้กกันแล้วค่ะ นำเค้กก้อนแรกวางลงไป ปาดครีมชีสตามชอบได้เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนำเค้กอีกก้อนมาประกบ ตกแต่งเค้กตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลย นำเศษเค้กมาโรยตกแต่งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลองชิมกันเลยดีกว่า เนื้อของเขานะคะจะมีความเป็นโกโก้ด้วย แล้วก็ตัดกับครีมชีสดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย